ทนายอัปเดตล่าสุดใบเตยสุธีวันตัดผมแล้วหลังถูกคุกขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพพร้อมเผย เจ้าตัวช็อกเมื่อทราบข่าวแฟนน้องชายเสียชีวิตผ่านไปสักพักแล้วที่ทางด้านของใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามและสามีดีเจแมนพัฒนพล เข้าไปอยู่ในเรือนจำจากคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX 3D โดยทั้งคู่ได้ถูกนำตัวไปเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ที่ผ่านมาซึ่งต่อมาก็มีรายงานจากกรมราชทัณฑ์มาว่าคืนแรกของใบเตยสุธีวันนั้นมีอาการเครียด ไม่รับประทานอาหารนอนไม่หลับส่วนดีเจแมนทานอาหารได้นอนหลับได้ปกติและไม่มีสภาวะความเครียด รายงานล่าสุดใบเตยตัดผมแล้วล่าสุดทนายของใบเตยได้เข้าเยี่ยมเจ้าตัวและได้เผยกับทีมข่าวทีวีพูซึ่งมีรายละเอียดว่า ตอนนี้ใบเตยตัดผมสั้นแล้วอยู่ที่บริเวณต้นคอหลังและจากนี้ใบเตยยังคงต้องกักตัวเป็นระยะเวลาอีก10 วันเพราะว่าหลังจากศาลออกมานัดสอบปากคำเพิ่มทำให้ต้องกักตัวเพิ่มอีก10 วัน นอกจากนี้ทางด้านน้องเวทมนต์ลูกสาวของคุณใบเตยหลังจากที่คุณยายได้พาไปอยู่ปากพนังทางน้องลุกส์ก็จะพาตัว น้องเวทมนต์กลับมาอยู่กทม.เหมือนเดิมและในเร็วๆนี้ลุกส์อาจจะพาเวทมนต์ไปหาคุณใบเตยที่ทัณฑสถานหญิง ส่วนเรื่องแฟนน้องชายเสียชีวิตใบเตยเผยว่ารู้จักคนสนิทในเรือนจำหลังจากที่ใบเตยทราบเรื่องก็ช็อก และหลังจากนั้นก็ได้มีการนั่งภาวนาจิตสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แฟนของน้องลุกส์ซึ่งใบเตย กับแฟนลุกส์รู้จักกันมาเป็นระยะเวลา10 ปีต่างคนต่างช่วยเหลือกันตลอด